เย็น <Yes. S 2> สบายดีพี่น้องมันนี้สิพามาลินทำโฮเที่ยวอยู่เมืองพลันไส้แกลงสวรรค์เขตเป็นสถานที่ธรรมศาสตร์พี่น้องสถานที่ท่องเที่ยวเมื่อกี้นี่คนหลายๆที่เขามาลิน นีครับเป็นบริเวณน้พี่น้องก็คือเป็นวัดพร้อมแล้วก็เป็นบ่อนท่องเที่ยวละมีกล้วยไม้มีแม่น้ำลำธารพี่น้องมีถ้ำอันนี้เป็นกล้วยไม้เป็นกล้วยไม้มีลายพี่น้องกล้วยไม้แล้วก็มีเตยป่าพร้อม พุ่นกัเป็นน้ำเดี๋ยวจะหน่อยขี่ผ้าสม้มมาเลยบรรยากาศรอบๆด้วยพี่น้องแนละ้วและพี่น้องนี่เป็นกกโคดนแล้วบม่ได้มาตกนะแต่ามาตลอดงาม กระพุนกกจะเป็นโคกเป็นดานบรรยากาศไม่งานๆอยู่มันได้พี่น้องกรพุนพี่ก็เดือดอีก เดี๋ยวพาพี่น้องมาลิบนะพี่น้องอันนี้ก็มีปลาแล้วก็มีหพวก ฝนตกนีน่นำสิไลนำเซาะไปคักมันใสมันสะอาดพี่น้องถ้าวแบบ่าอันนี้ฝนตกบบแห้งนำเนี่บุท่านขืนนำเนี่บุท่านมากอันนี้ต้นมะเดือ่อพี่น้องคันมากสามารถชิบเอากินได้ก๋วยเจียวมากินก็นได้พี่น้องเดือสุกก็มี กินเลยใจเป็นคนกินง่ายเห็เนยังเก็บก,กินกันได้บ่มีโควิดบ่มียังพี่น้องปลอดภัยรอยเปอร์เซนอยู่ในนี้เป็นถามเป็นลือพี่น้อง เหมาะกับการมาพักพ่อนทำพุ่นเป็นถำ้ำมีหอยกีเกือ ลองสี่มันไม่สายเลยนะมันเดือดปุกเลยนะมัเดือดดิบ พาไปเฝั่งซ้ายหัวยคุณค้นเมื่อเมื่อไปแล้วเมื่อกี้เนะี่ยค้นประมาณสามสิบคนใช่ไหมมันหลินคุณไปนองซ้ายหัวยต้องดู มัสตาดลุ่นๆนโอโซนลุ่นๆุ่นกับผู้ได้ยังมากับมาได้พี่น้องมาหลินมาเที่ยวได้สนัาพี่น้องกวาง้างยัทงทำพูนกับเป็นถำ้ำน,นี่เลย จะเป็นธรรมพาพี่น้องที่เป็นคนย่งังไป็นคนเต็มเต็มพี่เน่เนี่แหละพี่น้องโกยใหม่ไย้าลายเต็มหินเลยหินอันนี้กะนอันน่ะเต็มเลยพี่น้องโเป็นโกนถรรมถ้าฝนตกนี่มาลบมาซ่อนนี่ก็ได้พี่น้องเห็ดบดกับโป้ง 教练。 อาบน้ามิดเนาะเดี๋ยวชิลุกไปอาบอาบน้ามิดมีเดี๋ยวแกเสือก่อนส่งบแกกันนะ เย็ oh, yeah. แล้วพี่น้องตอนนี้ก็อาบน้ำอยู่พี่น้องรังลุ่มน้ำที่เขาหลิลนกัน,นพี่น้องิ่เย็นพี่น้องจังหวัดสงการบางทีว่าจะมาเห็นนี่เดี๋ยวนี้ก็กที่คืนแล้วพี่น้องเล่นน้ำแต่โดนแล้ว เข่าไปักนำ้นำน้ำน้ำมำุ่นดินเข่าก่อ มาตักใส่เรีย่ มาแต่บ้านได้พาราณเหรอปกลกองเลยพี่น้องแล้วถ่่ด่ขถ่ายะ่บปาห้ามถ่ายหูบเนาะทำทีมขี้เงือกรอรอขพี่น้องอันนี้กบมาฮอดเพื่อนแล้วมาฮอดบ้านเพราะเมื่อยเีหลีมือนทั้งบ่นทั้งเมื่อยพี่น้องขอบใจหลายๆเขาพูดหลายๆพี่น้อง ที่เขามาเบิงและกดไลค์กดแช์กดติดตามและกดกระดิ่งพีงใใ่้องขอบใจห,หลายเด้อเขาพูดหลายๆพี่้องถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยนปเนนาทีนี้